เอามาดูต่อสสันติ สัสสะอังวา สังอิติไสสุเตนะมา สังวาใส่โหติหรือวิหิโต เราทำมาแล้วกี่รูปเนี่ย รูปนี้นะ รูปนี้ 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 เหลือรูปไหน ที่จะทำคือ ตุมหังกับ แปลนะ อังอันว่าความเป็นอัง ทัสสะแห่งสวิภัตโหติย่อมมีวาบ้าง สุเตนะด้วยสูตรอิติว่า ทัสสังอิติดังนี้ วา ขอโทษ อังอันว่าความเป็น อัง ทัสสะแห่งสวิภัตโหติย่อมมีวาบ้าง สุเตนะด้วยสูตรอิติว่าสัสสังอิติดังนี้ ตัดบทครับมีกี่บท มีกี่บทนะ สองบทนี้บทนี้แหละ ภาษากับ อัง ใครไม่รู้อะสัตสัง ตัดบทครับ ภาษาติเอกังปะทางอังอิติเอกังปะทางวิปัตตยันตปะทวิภาควเสนาทวิปัทมิทังสุตันติทัตตพังสาติเอกังปะทางอังอิติเอกังปะทางวิปัตตยันตปะทวิภาควเสนาทวิปัทมิตังสุตันติทัตตพังสัสสาติเอกังปะทางอังอิติเอกังปะทางวิภัตตยันตปะทวิภาควเสนาทวิปัทมิทังสุตันติทัตตพัง บทตามมาคือ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ตุมหัมเหหิ แล้วก็วาศัพท์ตามมา วามีอนุกัปนะ แปลนะครับอัง อันว่าความเป็นอัง ทัสสะ แห่งสวิภัต หาตัวรับอปทานครับ รัสสะนะ ปรสะอันเป็นเบื้องหลังตุมหะเมหิจาก ตุมหะและอัมหาศัพท์ทั้งหลาย โหติย่อมมีวา บ้างอังอันว่าความเป็นอังสัสสะแห่งสวิภัตปรสะอันเป็นเบื้องหลังตุมหะเมหิจากตุมหะและอัมหาศัพท์ทั้งหลายโหติย่อมมีวา บ้าง บ้าง แปลงรอบหนึ่ง อังอันว่าความเป็นอังหรืออันว่าการแปลงเป็น อัง สัสสะแห่งสวิภัตปรสะอันเป็นเบื้องหลังตุมหาเมหิจากตุมหาศัพท์และอัมหาศัพท์ทั้งหลายโหติย่อมมีวาบ้างส่วนนี้มี สองบทเป็นอาเทสวิธิสูตร ภาษามีอัตวิกัปปนะ แห่งสวิภัตเป็นอังบ้าง เหลือไม่มีอะไรนะ เหลือมามังรูปหนึ่ง เป็นส วิภัต รูป ตุมหังกับ อัมหัง ตุมหาศัพท์เดิมคือเอ้ยขอโทษ ตุมหายังไงนะ ตุมหังศัพท์เดิมคือตุมหารังตุมหาลงสาจุติวิภัตด้วยสัมปทาเนจตุติหลังจากตุมหาศัพท์แปลงสาเป็นอังด้วยสัสสังแยกเพนะหาออกจากสระอะด้วยปุพพมาโททิตามาสารังสาเรนวิโยชาเยรบสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเทสัพพยติมหิสระโรเปตุปกตินำพยนาหาไปประกอบกับสระอาด้วยนาเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นตุมหังแปลว่าแก่ท่านเป็นต้นตุมหังศัพท์เดิมคือตุมหารังตุมหาลงสาจุติวิภัตด้วยสัมปทาเนจตุติหลังจากตุมหาสาแปลงสาเป็นอังด้วยสัสสังแยกพยนาหาออกจากสระอาด้วยปุปมาโทติตามาสารังสาเรนวิโยชาเยโรบสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพพยติมหิสระโรเปตุปกตินำพยนาหาไปประกอบกับสระอาด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นตุมหังแปลว่าแก่ท่านเป็นต้น หลังจากตุมหาสาแปลงสาเป็นอังด้วยสัสสัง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  ตุมหังสับเดิมคือตุมหารังตุมหาลงสาจุติวิพัตด้วยสัมปทานเนจตุติหลังจากตุมหาสาแปลงสาเป็นอังด้วยสัสสังแยกเพียนะหาออกจากสระอะด้วยปุพพมาโทติตามัสสารังสาเรนาวิโยชาเยรบสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพปจยาติมหิสระโรเปตุปกตินำพยนาหาปวกากสระอะด้วยนาเยบรังยุเตสำเร็จรูปเป็นตุมหังแปลว่าแก่ท่านเป็นต้นอัมหังสับเดิมคืออัมหะรังอัมหะลงสาจุติวิพัตด้วยสัมปทานเนจตุถีหลังจากอัมหาสับแปลงสาเป็นอังด้วยสัสสังแยกพยนะหาออกจากสระอะด้วยปุพพมาโทติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยรบสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเทสาปยาติมหิสระโรเปตุปกตินำพยนะหาปวกากสระอะด้วยนเยบรังโยเตสำเร็จรูปเป็นอัมหังแปลว่าแก่ข้าพเจ้าเป็นต้นอัมหังสับเดิมคืออัมหะรังอัมหะลงสาจุติวิพัตด้วยสัมปทานเนจตุติหลังจากอัมหะสับแปลงสาเป็นอังด้วยสัสสังแยกเพียนะหาออกจากสระอะด้วยปุปมาโทติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยรบสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเทสาปยาติมิสระโรเปตุปกตินำพยนาหาปกากาสระอะด้วยนาเยบรังยุเตสาเรรูปเป็นอัมหังแปลว่าแก่ข้าพเจ้า หลังจากอัมหาสาแปลงสาเป็นอังด้วยสัสสัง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 อัมหังสับเดิมคืออัมหารังอัมหารงสาจุติวิพัตด้วยสัมปทานเนจตุถีหลังจากอัมหาสาแปลงสาเป็นอังด้วยสัสสังแยกเพนะหาออกจากสระอะด้วยปุพพมาโทติตามัสสารังสาเรนาวิโยชาเย รบสระหน้าพระสาหลังสาหลังเป็นปกติด้วยสระโลโปมาเทสัพพยติมหิสระโลเปตุปกตินำเพียนะหาปกกัสระอาด้วยนะเยพรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอัมหังแปลว่าแก่ข้าพเจ้าเป็นต้น